สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Legendary Wargame ครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณบ็อกกี้ วันนี้เราจะมาพูดถึง Warhammer Age of Sigmar APAC Asia Pacific Championship นะครับ ที่จะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมของปีนี้นะครับ ช่วยอธิบายถึงการรวมตัวของประเทศต่างๆเลยไหมครับ
Okay, so APAC is a project that uh, has been created, but not by not only one person, but more people. Uh, specifically, countries that are now confirmed that they're going to be con- uh, attending are New Zealand, Philippines, China, Japan, Korea. The wor- the countries that we're pending and waiting, and they're almost one hundred percent sure they're going to be participating are Australia, Singapore, Russia is welcoming. So we'll have some really strong teams.
อืมแต่ละทีมมีกี่คนครับ
Yeah, so we will have six members per team. There will be a captain for each team.
อืม
Captain can be playing or non-playing captain. That's also an option. We will have a coach and assistants, which will be helping the players during their games.
นี่เป็นการแข่งขันแบบจัดทีมเต็มรูปแบบนะครับ ซึ่งประเทศไทยจะมี qualifier ด้วยใช่ไหมครับ
Yeah, so the Thai qualifier will be held somewhere around June, created the structure of the best players in the team in the country. And these players are going to then be working together on creating the best team lists, best team composition, so that they can outmatch other play, other teams in country.
เวลาแต่ละทีมจะเริ่มเล่นกันเนี่ยมันจะมีการใช้การ์ดที่ใช้โดยกัปตันทีมในการ matching เริ่มมานะครับ มันก็จะมีทั้งหมด สาม สนามใช่ไหมสามสนามแม่ทัพ สอง คน แต่ละคนจะมีกองทัพทั้งหมด หก กองทัพ สนามที่ หนึ่งเนี่ยเราก็จะเลือกว่าแต่ละฝั่งอ่ะจะเลือก Defender ใครมาปกป้อง เลือกไว้ หนึ่ง คว่ำไว้อ่ะเสร็จปุ๊บเปิดฉากเลยป้าบผมเลือก Skaven มาปกป้อง เขาเลือก Slave to Darkness มาปกป้อง ทีนี้เราจะต้องเลือกว่าเฮ้ยเราเห็น Slave to Darkness ฝั่งนู้นแล้ว เราจะส่ง สอง ทัพไหนไปตีเขาอ่ะสมมติผมเลือก สอง อันนี้ ผมจะคว่ำเอาไว้ฝั่งนู้น เขาก็จะคว่ำมาไว้อย่างนี้ แล้วก็เลือก หนึ่ง ทัพว่าจะให้มันชนอันไหนชนกับ Skaven ของเรา อีกใบก็คืนเขากลับไป แล้วก็เปิดฉากออกมาเลยว่า โอเค ได้แล้วคู่แรก สอง โต๊ะไปเล่นกันได้เลย สนามนี้ โอเค ต่อไปโต๊ะที่ สอง เหมือนเดิม มันเป็นลักษณะ mission อย่างนี้นะ เจ้านี่ไปสู้ อ่า Defender อ่าเลือก Defender มา พอเลือกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ flip ป้าบว่าโอเค ฝั่งนี้เป็น Gloomspite Gitz นะ เจอกับ Bonesplitterz นะ เราก็เลือก สอง ใบ ไปตีเขา เขาก็เลือก สอง ใบมาตีเรา ส่วนใบที่ไม่ได้เลือกนี้เป็น Defender ของอันนี้ไปเลย แล้วพอเราเห็นอย่างนี้แล้ว เราจะให้อะไรเจอ Gloomspite Gitz ดี ผมก็บอกว่าผมจะเจออย่างนี้ เสร็จปุ๊บก็เปิดฉากมาให้หมดเลย ก็จะได้ matching ของทั้ง หก โต๊ะ สาม สนาม แล้วก็เริ่มเล่นการแข่งขันได้เลยครับ และนี่แหละครับก็คือรายละเอียดของการแข่งขันนะครับ Warhammer Age of Sigmar APAC Championship นะครับ ที่จะรวมนานานับประเทศเข้ามาร่วมแข่งขันชิงชัยกันในประเทศไทย วันนี้ขอบคุณคุณบ็อกกี้มากเลยนะครับ
และสำหรับผู้เล่น Warhammer ทุกท่าน หากท่านอยากใส่ใจเข้าร่วมการแข่งขันของเรา เราจะขอแนะนำ faction ต่างๆของ Warhammer Age of Sigmar ให้ทุกท่านได้รับชมณต่อไปนี้ เริ่มกันที่ Cities of Sigmar มนุษย์ผู้รวมตัวภายใต้แสงแห่งเทพ Sigmar เดินหน้าปกป้องอารยธรรมด้วยไฟและเหล็กกล้า Daughter of Khaine นักบวชโลหิตผู้บูชาการสังหาร ปล่อยกระแสแห่งความตายอันงดงามในนามของเคน Fyreslayer นักรบคนแคระผู้คลั่งในสงครามสะบั้นศัตรูเพื่อทองคำอันศักดิ์สิทธิ์ Idoneth Deepkin ลูกหลานแห่งห้วงลึก ผู้ปล้นวิญญาณจากโลกเบื้องบนด้วยคลื่นแห่งความเงียบงัน Kharadron Overlords วิศวกรคนแคระบนท้องฟ้า ปกครองการค้าและการศึก ด้วยเทคโนโลยีและดินปืน Lumineth Realm-lords เหล่าอัจฉริยะผู้สง่างาม อันเจิดจรัสไปด้วยแสงแห่งปัญญา Seraphon นักรบกิ้งก่าดวงดาว ผู้กวาดล้างความมืดด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาล Stormcast Eternal นักรบอมตะแห่งซิกมาผ่าท้องฟ้าด้วยค้อนและสายฟ้าเพื่อยุติความชั่วร้าย Sylvaneth วิญญาณแห่งผืนป่าบรรเลงเพลงสังหารของธรรมชาติแก่ผู้เหิมเกริม Beast of Chaos ร่างแห่งความดุร้ายบริสุทธิ์ แสดงความโกลาหลด้วยเขี้ยวเล็บและความบ้าคลั่ง Blades of Khorne นักสังหารแห่งเลือด ผู้บูชาคอนด้วยกองซากศพและเสียงกรีดร้อง Disciples of Tzeentch ผู้บิดเบือนความจริง เดินเกมแห่งเวทมนต์และการเปลี่ยนแปลงนิรันดร์ Hedonites of Slaanesh สาวกแห่งสวรรค์และความเจ็บปวด แสวงหาความสุดขั้วเพื่อยินดีของ Slaanesh Maggotkin of Nurgle ผู้แพร่เชื้อและเน่าหนอน แบ่งปันของขวัญอันเน่าเฟะแห่งพ่อปู่ Skaven ฝูงหนูอัจฉริยะโลภมาก สร้างยุคใหม่ด้วยไฟไอน้ำและการหักหลัง Slave to Darkness นักรบผู้ถวายทุกสิ่งแด่เทพโกลาหล ครองสนามรบด้วยศรัทธาและพละกำลังอำมหิต Flesh Eater Hordes จักรวรรดิอันเพ้อฝันของคนบ้ากระหายเนื้อ เงื้อมือแห่งความบ้าคลั่งที่เชื่อว่าตนคืออัศวิน Nighthaunt วิญญาณพยาบาทผู้ไร้ความเมตตา เคลื่อนตัวเป็นหมอกเย็นเยือกเพื่อชำระหนี้แค้น Ossiarch Bonereapers กองทัพแห่งกระดูกผู้ไร้ปราณี สร้างอาณาจักรใหม่บนซากศพและกะโหลก Soulblight Gravelords ขุนนางแวมไพร์ผู้ปกครองความตาย เรียกคืนกองทัพมฤตยูเพื่อพิชิตราตรี Gloomspite Gitz กอบลินจิตหลุด ผู้รับใช้แห่งมหาจันทราอำมหิต Ogre Mawtribe ยักษ์ผู้หิวโหยตลอดกาลกลืนกินโลกด้วยพละกำลังและความกระหายไม่รู้จบ Orruk Warclans เผ่านักรบแห่งความบ้าคลั่ง ใช้กำปั้นและเสียงคำรามเป็นบทเจรจา Sons of Behemat มหายักษ์ผู้เหยียบโลกเป็นผงธุลีสะบั้นภูเขาและเมืองด้วยฝ่าเท้า ก็นั่นแหละครับสำหรับ faction ทั้งหมดของ Warhammer Age of Sigmar เปิดทัพใหม่ของคุณได้แล้ววันนี้ที่ Legendary Wargame
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันที่ Legendary Wargame สวัสดีครับ